ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่รวมไทยสร้างนี่ <laughs> คือถ้าผมหายไปไม่ได้ลงคลิปเนี่ยก็ฝากเอาข้าวผัดไปเยี่ยมด้วยกันละกันนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่กับ Booyah Pass ในซีซั่นที่ สี่ แล้วนะฮะนี่สังเกตว่าด้านหลังเนี่ยมาพร้อมตู้ปลาแบบสะพายด้วยนะอ่าเป็นตู้ปลานีโม่นะครับเอาไว้พกพาปลาเนี่ยออกไปเดินเล่นนอกบ้าน สังเกตมันมีไอใบพัดคลื่นน้ำหมุนๆติ้วๆด้วยมาพร้อมกับชุดประจำซีซั่นของตัวผู้ชายนะครับก็เป็นชุดที่ผมยังไม่ได้อัปเกรดร่างสุดยอดนะฮะ มาเรามาดูกันดีกว่า Booyah Pass ในซีซั่นนี้เกี่ยวกับอะไรครับเต้าปลาทองสองใจฉบับพิเศษเหลือเวลาอีกแปดวันนะฮะแม่เป็น Special Edition ด้วยนะ ที่มันเหลือเวลาอีกแปดวันเนี่ยก็เป็นเพราะว่าผมอะรอ quest สัปดาห์ที่สี่มาจนครบก่อนนะครับแล้วก็ไล่เก็บ quest ทั้งหมดและค่อยไปซื้อปลดล็อก Booyah Pass นะครับพอใช้วิธีนี้ก็รู้สึกว่าเราจะประหยัดเพชรไปได้ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ มาดูกันว่าของรางวัลในรอบนี้มีอะไรบ้างครับยังคงแบ่งเป็นสองสายเหมือนเดิมก็คือสายฟรีกับสายพรีเมียมหรือว่าสายเติมนั่นเองเริ่มที่สายฟรีกันก่อนครับเลเวลสิบได้ล่มเวลยี่สิบได้ป้ายแบนเนอร์เวลห้าสิบได้แว่นเฮ้ยนี่มันแว่นอะไรเนี่ยหน้าตาเหมือนนกฮูกดีนะ น่ารักเชียวเวลหกสิบได้แบนเนอร์และแปดสิบได้เป็น skyboard paper boat เรือกระดาษนั่นเองนะครับก็จะมีแว่นกับเรือกระดาษเนี่ยที่น่าสนใจนะสำหรับสายฟรีส่วนสายเติมเนี่ยของรางวัลนี่คือเพียบเหมือนเดิมนะครับเริ่มที่เลเวลหนึ่งเราจะได้เป็นกล่องเลือกตัวละครครับกล่องนี้สามารถเลือกได้ทุกตัวเลยมั้งเนี่ยโหเพราะฉะนั้นถ้าใครยังมีตัวละครไม่ครบผมว่ากล่องนี้มีประโยชน์เหมือนกันนะครับ เวลสิบได้เป็นชุดประจำซีซั่นของตัวผู้หญิงครับนี่ชุดน้อนเต้าปลาทองอ่ะเป็นชุดเรียบๆเอฟเฟกต์ยังไม่ค่อยเยอะนะมีแค่ตรงปลายแขนเสื้อนิดหน่อยเวลยี่สิบได้แบนเนอร์เวลสามสิบได้เป็นโหลปลาทองครับนี่หลับตาข้างนึงแลบลิ้นด้วย สงสัยอากาศจะร้อนนะ เลเวลสี่สิบได้เป็นรถสะเทินน้ำสะเทินบกและห้าสิบได้เป็นชุดประจำซีซั่นของตัวผู้ชายครับแต่ว่าที่เห็นอยู่เนี่ยคือมันอัปเกรดมาแล้วนะเราต้องดูที่ร่างแรกนะครับอันนี้ที่ใส่หน้าล็อบบี้เมื่อกี้ยังไม่ได้อัพแต่ถ้าอัพแล้วจะเป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูวิธีอัพกันนะครับเวลเจ็ดสิบได้ skin ระเบิดปลาทองเรือกระดาษว่ายวนแบบนี้นะครับเวลหนึ่งร้อยได้เป็น skin ปืน พี เก้าสิบ Modern Aquarium เป็น skin ที่มีเอฟเฟกต์คลื่นน้ำและก็บวกระยะสองเจาะเกราะหนึ่งลบความเร็ว reload หนึ่งครับเวลหนึ่งร้อยสามสิบได้เป็นไม้กระบองหนึ่งร้อยสี่สิบได้กระเป๋า โอ้กระเป๋านี่อยู่ลึกเหมือนกันนะขั้นหนึ่งร้อยสี่สิบและขั้นหนึ่งร้อยห้าสิบได้เป็น skin คู่หู Aqua Cactus ครับถ้าใครจำได้ซีซั่นที่แล้วอ่ะเราจะได้เป็นคู่หูตัวนี้นะพอมาซีซั่นนี้ก็ได้ต่อเนื่องมาเป็น skin เอาไว้ใส่คู่กันนะครับ มาดูในส่วนของการปรับแต่งชุดกันบ้างนะครับรอบนี้ก็ยังคงเป็นชุดของตัวผู้ชายเท่านั้นที่สามารถปรับแต่งได้นะฮะมีทั้งหมดสามระดับด้วยกันครับหนึ่ง
Okay.
สอง และสามไอ้ระดับที่หนึ่งเนี่ยเราไม่ต้องใช้โทเค็นนะเพราะว่ามันได้มาตั้งแต่ตอนปลดล็อกของรางวัลนะครับส่วนระดับที่สองกับสามเนี่ยต้องใช้โทเค็นนะฮะโดยเฉพาะลำดับที่สามใช้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบโทเค็นในการปลดล็อกคือเรียกได้ว่าปลดล็อกของรางวัลทั้งหมดใน Booyah Pass อะโทเค็นเราก็ยังไม่พออยู่ดีนะครับ และก็ยังมีเอฟเฟกต์พิเศษด้านล่างอีกหนึ่งอันด้วยนะครับอันนี้เขาบอกว่ามันเป็นเอฟเฟกต์พิเศษขณะกระโดดเมื่อใส่เสื้อแฟชั่นเต้าปลาทองสองใจอ๋อก็คือเวลากระโดดเนี่ยจะมีปลาทองงอกออกมาด้านหลังแบบนี้ใช่ไหมอ่ะก็เป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ดูจากจำนวนเพชรของผมในวันนี้นะคุณผู้ชมมันเหลือแค่ห้าร้อยเจ็ดสิบหกเพชรเองอะเพราะฉะนั้นผมจะปลดล็อกแค่ชุดที่สามละกันนะครับกับเอฟเฟกต์ซึ่งคิดว่าน่าจะพออยู่ ผมต้องซื้อเพิ่มสิบสามโทเค็นรวมกับเอฟเฟกต์พิเศษอีกสามสิบโทเค็นก็เป็นทั้งหมดสี่สิบสามโทเค็นนะครับแล้วผมจะกดทำไมเนี่ยเราสามารถพิมพ์ได้นะ กดซะเมื่อยมือเลยนะครับสี่ร้อยสามสิบเพชรอ่ะจัดไปครับ แล้วก็กดปลดล็อกชุดที่สามนะครับสี่ชิ้นได้มาเรียบร้อยแล้วก็เอฟเฟกต์พิเศษอีกหนึ่งอันอีกสามสิบโทเค็น แม่วันนี้ผมละใช้เพชรประหยัดมากเลยนะเนี่ยขาดอีกเจ็ดสิบโทเค็นเพชรคงไม่พอแล้วแหละเนี่ยมันใช้ตั้งหกร้อยเพชรนะครับเพราะฉะนั้นซีซั่นนี้ผมไม่เอาชุดที่สองนะฮะเพราะว่าเราก็ใส่แค่ชุดที่มันอยู่ระดับสูงสุดครั้งเดียวแล้วก็เลิกใส่อยู่ดี <laughs> ก็เลยไม่รู้จะปลดล็อกเยอะทำไมนะครับ มาดูในส่วน skin ปืน พี เก้าสิบ ที่เราได้มานะครับ พี เก้าสิบ Modern Aquarium บวกระยะสองเจาะก่อนหนึ่งลบ reload หนึ่งก็เป็น skin ปืนสายหรอยนะครับยิงไกลความแรงไม่ตกลงมากแต่ถามว่าดีไหมมันก็ไม่ดีหรอกข้ามได้ก็ข้าม ไม่จำเป็นต้องเติมเพื่อปลดล็อกเอามาใช้นะครับสู้ลั่นสอง damage สองไม่ได้เลยนะจ๊ะ
Okay.
ไอ้ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลเอ้ยพอแล้ว <laughs> ร้องไปร้องมารู้สึกว่าเริ่มจะติดหูเหมือนกันนะเนี่ย และนี่ก็คือชุดประจำขั้น Booyah Pass ในซีซั่นที่สี่นะครับผมเปรียบเทียบให้ดูระหว่างชุดผู้ชายกับชุดผู้หญิงนะฮะคุณผู้ชมชอบชุดไหนมากกว่ากันครับแต่ส่วนตัวผมอ่ะชอบชุดผู้ชายนะเพราะว่ามันอลังการกว่านั่นเองนะครับ สรุปราคา Booyah Pass ในซีซั่นที่สี่นะครับแม่รอเรือชัดไปไหนครับเนี่ย รอบนี้ผมใช้เพชรไปน้อยมากเลยนะ เพราะผมเริ่มจากทำ quest สี่สัปดาห์ให้ครบก่อนนะครับ แล้วก็เลือกปลดล็อกแบบ เก้าร้อย เพชรฮะ หลังจากนั้นก็ซื้อโทเค็นในการอัปเกรดชุดเพิ่มอีก สี่ร้อยสามสิบ เพชรครับ รวมเบ็ดเสร็จแล้วผมใช้เพชรไปแค่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เพชร หรือประมาณ สี่ร้อย บาทเท่านั้นเองนะฮะ เรียกได้ว่าถ้าใครรอเก็บ quest ทุกสัปดาห์ให้ครบก่อนเนี่ย วิธีนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ประหยัดใช้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลงมาดูของรางวัลทั้งหมดในโดดร่มกันนะฮะ ก่อนอื่นเลยก็คือเราจะต้องตามหาปืน พี เก้าสิบ กันก่อน อ่า เราจะได้ดู skin สายหรอยกันนะครับ บวกระยะสองเนี่ยใช้งานจริงจะเป็นยังไง มันจะมีประโยชน์หรือเปล่า แต่ส่วนตัวผมว่ามันก็มีแหละประโยชน์อะเพียงแต่ว่าประโยชน์มันไม่ได้เยอะถึงขนาดจะต้องเสียเงินเติมปลดล็อกมาใช้นะครับ เพราะว่าปืนที่ดีเนี่ยอย่างที่เคยบอกไปมันต้องเป็นปืนที่มีลั่นนะฮะ อธิบายง่ายๆก็คือเวลาเราแบบยิงแลกกับศัตรูต่างคนยิงเข้าหัวเก่งกันทั้งคู่เลย แต่ว่าคนนึงมีปืนลั่นสองกับอีกคนนึงมีปืนระยะสองเนี่ยไอคนลั่นสองอ่ะยังไงก็ได้เปรียบกว่าอยู่แล้วนะครับ กระสุนมันออกเร็ว damage ต่อวินาทีเนี่ยมันก็เยอะครับทำให้หัวศัตรูเนี่ยมันแตกก่อนเราแน่นอน โอ้โหแล้วแดงแป๊ดเลยนะในโดรนสี่ตัวแน่แจ็คกี้ช่วยอยู่ใกล้ๆทีไม่ไหวแล้วเยอะขนาดนี้ วิ่งวิ่งอยู่อาจจะวูบได้ทุกเมื่อเฮ้ยใครยิงอะไรในบ้านเหรอแปะหัวไปหนึ่งครับน้อง บอสบอสแองอะไรอะบอสแองคืออะไรอะ บองบอสแองคืออะไรอะชื่องงมาก ไปหาคนยิงแก้งงดีกว่า เมื่อกี้เราเห็นตั้งสี่คนในโดรน เฮ้ย แปะหัวไปสอง อันนี้มากับบองบอสแองเปล่า น่าจะตั้งชื่อแบบให้มันคล้องจองกันนะ คนหนึ่งชื่อบองบอสแอง อีกคนหนึ่งชื่อบอสแองบอง <laughs> ชื่อคู่ นี่มาซื้อปืน พี เก้าสิบ กันนะครับ คือเจ้าปืนนี้หาไม่ยากเพราะว่ามันมีขายในตู้เลย หนึ่งร้อยเหรียญครับ
Okay.
ซื้อได้แค่สองกระบอกนะ คงไม่มีใครซื้อมากกว่าสองหรอก เพราะว่ามันก็ถือได้แค่สองกระบอก สำหรับปืนหลักมาได้ skin ปืนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปออกตามหาคนกัน เกมนี้ผมต้องยิงแบบไกลๆใช่ไหมเพื่อที่จะได้โชว์ระยะของการยิงปืน skin นี้นะครับ แต่เอาจริงอะเวลาเล่นเราก็คงไม่ได้กะว่าจะยิงไกลอย่างเดียวหรอก ถ้าเจอศัตรูใกล้ๆเราก็ต้องบู๊นะครับ มีปืนมีกระสุนเราก็ใส่สุดใส่สุดแล้วไปหยุดที่โดดใหม่ เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงคนวิ่งจริงๆนะเนี่ย เฮ้ย เอ้าแจ็คกี้
Triple kill.
เลือดกรุ๊ปบี สายซุ่มนี่หว่า ไม่เน้นฟาร์มนะเน้นซุ่ม ไม่น่าเลยแจ็คกี้จากไปก่อนวัยอันควรอีกแล้วเหรอ วิ่งมาเก็บเหรียญก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้มันมีระบบสแกนไอเทมที่อยู่ใกล้ๆตัวเรา ไว้ได้มาร้อยเดียวไม่พอแล้วเนี่ย ชุบเพื่อนมันต้องสี่ร้อยเหรียญนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแว้นรถไปหาเหรียญเพิ่มก่อน เดี๋ยวเราไปดูกันที่หอนาฬิกานะครับ ตรงนั้นเหรียญมัน drop ค่อนข้างจะเยอะเลย
Okay.
เฮ้ย แล้วใครเขาโดดลงหอแบบนี้ เอ้า นอน รถชนแล้วยังจะวิ่งอีกเหรอ
Quadra kill.
แม่ก่อนจะวิ่งก็ต้องกิ้งมาก่อนนะ แต่ก็ขอบคุณนะน้องคนนี้ที่อุตส่าห์มีเหรียญติดตัวไว้ทำให้เรามีเหรียญพอที่จะชุบชีวิตแจ็คกี้แล้วนะครับ ไปครับ งัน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 เหินขึ้นเนินมาด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ
Okay.
สี่ร้อย เหรียญนะครับ ถึงจะชุบเพื่อนได้ ก็ต้นเกมใครฟาร์มได้เยอะก็เก็บไว้นะ ท้ายเกมเนี่ยได้ใช้เยอะแน่นอน และนี่ก็คือชุดประจำขั้น Booyah Pass ซีซั่นที่สี่ เต้าปลาทองสองใจนะครับอ่าพอมายืนเปรียบเทียบกันในเกมเนี่ย ชุดตัวผู้ชายก็จะคงสวยกว่านะครับ คือมันมีความเป็นปลาแหวกว่ายไปทั่วเสื้อเลยอะ่ะ เหมือนกับเราแบบว่าเลี้ยงปลาเอาไว้ในตัวนะครับ นี่ด้านหลังก็คือสะพายปลานีโม่ออกมาเดินเล่นด้วยนะ กางเกงก็เป็นแบบว่าคลื่นน้ำปราณน้ำทะเล สีนี่ก็คือแบบอความารีนเลยนะครับ นี่ปักธงโชว์ตึงไปหนึ่งทีอ่ะแจ็คกี้เศร้าไงยังเก็บขั้นไม่ถึง คือต้องเป็นสายเติมนะครับ ถึงจะได้ของรางวัลที่เป็นเซตพรีเมียม ถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยมันก็จะได้แค่แบบของประดับทั่วไปอะนะ สุดท้ายแล้วถ้าเกิดใครอยากได้เนี่ยมันก็ต้องเติมอยู่ดีนะครับ แต่ถามว่ามันคุ้มจนถึงขนาดที่จะต้องเติมไหม ส่วนตัวผมว่าก็ไม่นะครับ เฉยๆ เป็นแค่ของที่มาได้แค่เดือนเดียว แล้วก็ไม่ได้รับความนิยมต่อไป จะว่าจำเป็นต้องสะสมไหม เผื่อวันหนึ่งมันจะกลายเป็นของแรก็ยิ่งไม่จำเป็นต้องสะสมเลยนะครับ เพราะว่าจากการเล่น สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราก็เห็นแล้วว่า จี เอ็ม อ่ะเขาทำยังไงกับพวกของแรนะครับ ต่อให้เราเก็บสะสมชุดนี้เอาไว้ แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งมีคนเรียกร้องให้กลับมาเยอะๆ มันก็กลับมาอยู่ดีนะครับ นี่มาดูกล่องศพกันดีกว่าเมื่อกี้ลืมวิ่งผ่านไปได้ไง และนี่ก็คือสกินใหม่กล่องดวงใจปานีโมนะครับ เป็นเหมือนกับโถเลี้ยงปลา แล้วก็มีไอปลาสีส้มเนี่ยแบบว่าแลบลิ้นปิ้นตา ทำหน้าทะเลนด้วยนะ อารมณ์แบบว่าโผล่ขึ้นมาจากโถมาอาบแดด เดี๋ยวก็สุกกันพอดี แดดเมืองไทยยิ่งแรงๆอยู่ เอาล่ะตอนนี้เหลือ สิบห้า คนแล้วนะครับ ทำไมคนลดไวจัง เรายังเจอไม่กี่คนเลยอ่ะ ใช่ไหมแจ็คกี้ เฮ้ย มีคน มีคน โดดมาอย่างงี้ โดดมาอย่างงี้ ว่าไงเคลลี่ เคลลี่เสือเหลือง ชื่อเจ้าแมวด้วยนะ เอารถพังเดี๋ยวเพื่อน รถพังดิ ข้อหาทิ้งเพื่อน น้องจืด น้องจืดยืนงงในดงต้นไม้ เฮ้ย บิ๊กฟุต บิ๊กฟุต แจ็คกี้ ล้มหนึ่ง ล้มหนึ่ง มีอีกหนึ่ง เอาเฮ้ย ขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ อุ้ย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  ข้างบนเคาะมา บิ๊กฟุต ยังไม่ได้รับอนุญาตให้ไปนะ จอดก่อน แม่ซ้ำไม่ทัน ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่ง ยังไงครับ จังหวะนี้จะชาร์จหรือเปล่า ไม่ชาร์จ ขออนุญาตยิงนะ อุ๊ย เจ็บหนักแต่ไม่แตก ไม่ชาร์จ ผมชาร์จเอง เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตายไปแล้วเหรอ มาหลายทาง เริ่มงง เริ่มงงนะน้องดื้อ น้องดื้อมาจากไหน ดื้อแปดคูณเก้าซะด้วย สับยิงไป สับยิงไป มาดิ พี เก้าสิบ ร้อยเมตรนะ บวกระยะสอง ทำเป็นเล่นไปนะ ทำไมใช้แล้วมันไม่รู้สึกว่าบวกระยะเลยเนี่ย รู้สึกว่ายิงไปงั้นๆน่ะ ไม่ได้คิดว่ามันแรงขึ้นเลยนะครับ เข้าวงก่อนละกัน ตอนนี้วงบีบมาขนาดนี้ เฮ้ย ข้างหน้ามีคนหนอ กำลังไป แจ็คกี้ ยิงล่อไว้ก่อน ล่อไว้ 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 เจ็บ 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 อุ้ย ไม่แตกหลังไอ้วอ สวย
Okay.
ยิงใครอะในบ้านเหรอ มาช่วยแล้วนะ อุ้ย ไอ้วอเต็มบ้านเลย อ้อมแป๊บ มาช่วยแล้วนะ ผมกาก เออ เชื่อ ทำไมก็ชอบตั้งชื่อแบบว่าผมกาก ผมไก่ คือต้องตั้งชื่อว่าผมเนี่ยเทพเจ้า เออ คนจะได้กลัวไง เขาเห็นชื่อแล้วเขาแบบกดออกเลย กดยอมแพ้เลย นึกว่าเทพเจ้าลงมาเล่น แม่เมื่อกี้พอใช้ยิงเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับ คุณผู้ชมว่าสกินนี้ผมไม่รู้สึกเลยนะว่ามันดีสำหรับการบวกระยะสองเนี่ย รู้สึกแบบเฉยๆมาก พอๆกับปืนที่ไม่มีสกิน แต่ว่าชุดเนี่ยพอเอาลงมาใส่เล่นในเกมผมว่ามันสวยอยู่นะครับ ชุดตัวผู้ชายมันดูแบบว่าคุมธีม และสีเนี่ยมันสดใสไง มันเป็นแบบโทนอความารีนนะครับ ก็คือโอเคแหละสำหรับชุดนี้ผมให้ผ่านนะ หมายถึงผ่านไปไกลๆเลย นี่มาดู skin รถกันดีกว่า อ่า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งของรางวัลที่อยู่ในขั้นนะครับ และนี่ก็คือ skin ใหม่รถสะเทินน้ำสะเทินบกเต้าปลาทองนะ นี่หน้าตาเหมือนปลาทองมาก มองไม่ดีนี่นึกว่าตัวกบ เรียกรถกบได้ไหม แต่ตรงล้อนี่เป็นปลานะครับ แต่มันเหมือนกุ้งจังเลยอะปลาแบบว่าตัวตันมาก เอาละเหลือ ห้า คนสุดท้าย เดี๋ยวเราจะทำพิธีสแกนกรรมกันนะครับ เราต้องปล่อยโดรนที่เราเก็บมาตั้งแต่ต้นเกมเนี่ย ปล่อยไปเยอะๆเลยอ่าเพื่อสแกนหาตำแหน่งศัตรู ถ้าเรารู้จุดเขาก่อน เราก็จะได้เปรียบนะครับ เจอแล้วหนึ่งคน สองคน อ่า ครบแล้วนะครับ แจ็คกี้กระสุนหน่อย thank you ไถกระสุนแจ็คกี้ก่อน ก่อนสู้ศึกสุดท้าย แห่งหมู่บ้านบางระจัน เอ้ย คนละเรื่องละ ข้างหน้าหนึ่ง หลังไอวอลตัวหนึ่ง ซ้ายอีกหนึ่ง แปะหัวไปสอง วิ่งเข้าหัวดอกสามสิบ เจาะไอวอลและสับยิง โอ้โห แทบไม่เข้า ยิงตัวเข้าสิบกว่า นี่นะหรือปืนบวกระยะ แต่ต่อให้บวก damage สอง ถ้าเป็น พี เก้าสิบ ระยะนี้ผมว่ามันก็เบาเหมือนเดิมนะครับ หยอดระเบิดไป ขยับเข้าวงมาปาระเบิดไป ทำลายไอวอล ลูกนี้ละโดนแน่ ระเบิดเต้าปลาทองสองใจ บูม โอ้โห เอฟเฟกต์ระเบิด อย่างจืดเลย ล้มหนึ่ง อุ้ย ขวายังอยู่ ระเบิดนี่คือไม่ได้มีความชัด ตานไงคะ แตกหนึ่ง เหลือคนหนึ่งอยู่หลังเสาไฟ แต่วิ่งออกไปแบบนั้น วงมันก็บีบนะเพื่อน ปับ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 แม่ไอหมอนี้ มันยังมีโคโน่อีกชั้นหนึ่ง ระวังนะแจ็คกี้ คนนี้ไม่ธรรมดานะ ตึงแน่นอน นั่นไง ตึงแน่นอน ล้มตึงเนี่ยแหละ ล้มตึงเนี่ยแหละ หัวลั่นไปเด้ เอายัง ยังจะชุบ มันต้องส่งท้ายด้วยไม้เบสบอลสักที เคาะดังป้องอะบอกเลย แม่แจ็คกี้ตัวตึง ล้มดังตึงเนี่ยแหละ <laughs> ล้มส่งท้าย แต่ถ้าแจ็คกี้ไม่ล้ม เขาก็คงไม่ประมาทวิ่งเข้ามานะครับ มาเกมนี้ต้องยกให้แจ็คกี้เนี่ยเป็นคนล่อที่ดีมาก แกล้งล้มไงเพื่อให้ศัตรูวิ่งเข้ามา ผมจะได้กระโดดยิงหัวได้นะครับ
Okay.
ประมาณนี้ครับสำหรับของรางวัลทั้งหมดใน Booyah Pass ซีซั่นที่สี่นะฮะ ถ้าถูกใจก็เติม ถ้าไม่ถูกใจก็ผ่านละกันนะครับ